ก็อันนี้เวลานะพี่ ก็เดี๋ยวผม test ให้ดูอีกรอบหนึ่ง พอดีเมื่อวานผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะพี่ ตี 1 กว่าก็เลย test ให้เลยเมื่อวานนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ test ให้ดูอีกทีหนึ่ง เครื่องนะ อันนี้ไฟแบต ส่วนอันนี้ไดต่อไว้ละ อันนี้สายคำสั่ง นี่ไฟก็ติดนะ เราบิดสวิตช์ on ปุ๊บก่อนไดจะหมุนนะไฟจะติด ไฟรูปแบตในรถจะติด แล้วก็อันนี้คือผมบอกไปก่อนว่า สายไฟบวกอะที่มา on มันอะ ผมแนะนำว่าให้แยกสวิตช์นะพี่ ก็คืออย่าเอาไปพ่วงกันสมมุติมีได3ตัวเงี้ย สายไฟบวกเนี่ย ให้แยกไปเลยนะพี่ อย่าไปพ่วง อย่าไปโดดข้ามอะก็คือพ่วง1พ่วง2พ่วง3เงี้ย เพราะบางทีมันปล่อยสัญญาณออกมา ไปกวนคัทเอาท์เพราะอันนี้มันเป็นคัทเอาท์เดิม นะครับอาจจะลองหมุนเครื่องดู ไฟก็ดับนะพี่ แล้วก็โวลต์ เวลา ก็เดี๋ยวมาดูอีกสัก10 นาที อันนี้นาฬิกามันเชื่อมกับโทรศัพท์ผมนะ เวลาคงไม่นั่น ปกตินะพี่ ต่อโล ก็ปกติ เดี๋ยวลองยก พวกขึ้น ก็ปกติทุกอย่างนะพี่ เนี่ยพอหยุดชาร์จก็ไฟตกลงมา เพราะแบตจริงๆมันจะเต็มอยู่ประมาณ12 โวลต์กว่าๆเนี่ยก็ตกลงมาปกติ ไฟแสดงสถานะคัทเอาท์ก็ปกติ แล้วก็ ตอน กระแสชาร์จก็ดึงปกติไฟวูบปกติ อาการเหมือนของพี่มันเหมือนแบตมันเต็มแล้วคัตเอาท์มัน คัตเอาท์มันประมาณว่า มันชาร์จเปอร์เซ็นต์น้อยลงอ่ะ ผมบอกให้พี่ลองเอาโหลดมาต่อก็คือ หาแหล่งจ่ายไฟอ่ะเอาไฟไปใช้ เพราะว่าเหมือนแบตมันเต็มอยู่ แล้วคัตเอาท์มันก็เลย ชาร์จไม่เต็ม เพราะว่าตอนแรกพี่บอกว่าติดเครื่องทีแรกอ่ะมันก็ขึ้นมา14โวลต์กว่า มันก็เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราดับเครื่องไว้นานเนี่ยแบตมันก็จะตกออกมา แต่แบตบางชนิดเนี่ย มันจะเต็มอยู่ประมาณ10 12ปลายๆ13โวลต์กว่าเนี่ย ซึ่งคัตเอาท์เวลามันยกอ่ะมันก็ยกประมาณ13กลางๆซึ่งมันก็จะเห็นความแตกต่างอยู่ว่า เวลามันไม่ชาร์จเลยอ่ะมันไม่ชาร์จเลยก็คือเนี่ยถ้ามันไม่ชาร์จเลยมันจะขึ้นอยู่ประมาณเนี่ย12โวลต์กว่า แต่ถ้ามันชาร์จแบบ 50% หรือชาร์จเลี้ยงอ่ะมันจะขึ้นอยู่ประมาณ13โวลต์กว่า ก็อย่างที่ผมให้พี่ดับเครื่องอ่ะพี่ดับเครื่องดูแล้วปล่อยแบตทิ้งไว้อ่ะพี่บอกว่ามันเหลือ12โวลต์กว่าแต่ตอนที่พี่บอกว่าแบตมันไดมันไม่ชาร์จอ่ะมันเหลือ13โวลต์กว่าแสดงว่ามันชาร์จอยู่แต่มันชาร์จไม่เต็ม แต่ว่าผมเลยถึงบอกว่าให้เอาโหลดมาลองต่อดู หรือไม่ก็เปิดเครื่องเสียงลองต่อดู นะแต่อย่างเนี้ยผม test เนี่ยคือแบตลูกนี้มันเสื่อม ไฟมันก็เลยตกเยอะพอไฟมันตกเยอะไดมันก็คิดว่า ชาร์จไม่เต็มสักทีมันก็ชาร์จตลอดเนี่ยพี่ผม test ให้ดูก็คือมันก็ขึ้น14โวลต์กว่าตลอด แล้วผมเปิดเครื่องอีกทีนึง แต่อย่างใดอ่ะอย่างแบตที่มันสภาพมันยังดีอยู่อ่ะ ไดมันรู้ว่าแบตมันเต็มนะมันเต็มอ่ะมันก็จะชาร์จพิงแต่ทีแรกแล้วมันก็จะยก อย่างนี้ตกลงมาเยอะแหละ ประมาณนี้ครับ ไดลูกนี้ปกตินะครับผม test ละ